จ้าหวัดดีตอนค่ำๆนะจ้ะ มาแต่หน้าก็เลยได้มายามด่างนะจ้ะ
มาอัป มาอัปเดตน้ำขึ้นหลายเส้นอยู่
มาอัปเดตน้ำมาซั่นว่า ขึ้นบักบ่แม่นไม้บรรทัดหนึ่งพุ่นติ
อันนี้ด่างเจ็ดเส้นครับเสาได้ปรากฏ
อืม ด่างเจ็ดเส้น
เสาได้ปรากฏข้างตัวหนึ่ง
อันนี้ปลาหยัง
ปลาจีปลากระมัง
ปลาเจ
กระมังตัวหนึ่งอ่ะ น้ำขึ้นเฮีย ยืนบ่ได้ ถุงป่าตอน
เอาของข้อแน่
โอ้มีแตะหนามไม่ตัวเนี่ย
จ้ะก็ให้เพิ่นยามไปก่อนเนาะจ้ะ ว่าสิมีส่ำใดจั่งค่อยมา เบิ่งตอนเอาขึ้นมาเนาะจ้ะว่าสิได้อีกบ่เนาะจ้ะ จ้านี่ก็เป็นอีกสวนหนึ่งเนาะจ้ะกอไผ่ทางใต้นี่ท่วมเบิดแล้วเนาะจ้ะ มีบ่เธอ
สองตัว
โอ้
ด่างขาดด้วยนี่
ด่างขาดขาดติ
เห็นปะ เห็นปลาปะ
เออเออเออ <laughs>
ปลากระมังสองตัว ด่างเขาเอาไปใส่ปีนั่นแหละบัดนี้มันนั่น มันของของง่าไม่ไหมมันขาด
อืม
ตัวรุ่นเดียวกันก็ได้บ้างหันแหละได้ตัวเดียวบ้างหันแหละ
ดังซ้ำๆกันเด้ เอามาก่อนมาใส่ถุงก่อน
เท่าไหร่ละ
จังไปสาง
ด่างขาด ขนาดว่าด่างขาดยังได้สองตัว สองตัวสองตัว โอ้ลมลม
บ่หันได้ตัวหนึ่ง
อืม ตัวรุ่นเดียวกันเลย อืมเป็นสามตัวด่างเจ็ดเส้น พยายามเยกสองตอน โอ้
จ้านี่ก็ มาด่างเจ็ดเส้นอีกตอนหนึ่งนะจ้าได้ปลากระแยงโคสองตัวว่าซั่นว่า โอ้มันคือเลิกเถอะเฮ้ยมื้ออื่น มื้ออื่นมันสิเป็นจั่งใดล่ะมันคือเลิกแท้
โอ้ นี่เสือชูชีพอยู่
บ่แม่นเธอต้องได้หยับมาอีกปลามันก็ขึ้นมานำพี่เรื่อยๆเด้
บ่มันบ่ยากดอกเพราะว่า มันเป็นด่างไง ด่างเจ็ดเส้น
มันเลิกติ
อืม
หักเงียงบ่ล่ะเธอมันสิหนักปักขี้ตะแลเด้
หักหัก
<laughs> ปานมาตัวใหญ่แท้ ดังว่างหันบ่แฮ่งบ่เป็นตาถูกเนาะ ขาดขาดแหม ลอยมาถูกหม้องบ่ขาดเสย หึ
นี่ แต่เงี้ยงโครุ่น รุ่นตัวมือเศร้า
อืม
ตัวยิ่ง
รุ่นปรากฏ จับดีๆเด้อ
โอ้มันเบิดแนวกิน
อืม
น้ำท่วมเนาะอ้วนอุปุเลย
น้ำมันบ่อึดหม้องกินแล้ว ระวังอย่าไปเบียดต้นไม้ ซิดออกขี้ยังเงีย ขี้ตะลึนหมู่นั่น
มันจะฟองยังไงวะ
ขาดสองหม่องนะจ๊ะมีแต่ปองใหญ่ๆแม่นเหียหรือแม่นป่าใหญ่
นี่ปลาเจ
ปลาเจติดอีกตัวหนึ่ง
โอ้บ่แม่นขาดหลาย ปลาเจตัวนี้เขาบ่หันอยู่
มันอยู่เว้ย
ตัวน้อยตัวซ้ำตุ้มเดียด
อีกตัวหนึ่งนะจ๊ะ มันมันบ่สุดติคือเฮ็ดซอกงอกไปหั่น
เออ
<laughs> มันหาหม่องใส่ยากเนาะ
เขาใส่ที่แรกได้มั้ง
อ่า
ใส่มาตัด อกลูกค้า
กล้าตัดบ่ด่างสิบสี่เซน ตัดมาใส่ <laughs>
โอ้ย มันก็สิได้ตัดตัวหันมัน
โชคดีมันบัดสิได้กินปลาใหญ่เด้ หาปลานิลลอยลงมาพี่พุ่นแหล้วไกลก็ไกล <laughs>
เอามาใส่แท่นหมองนี้แล้ว
เออเพราะว่ามันเลิกแล้วเด้
อืมมันเลิก
ปลากระแยงโคอีกนะจ๊ะ
เงี้ยงโค โอ้มันงามแต่เงี้ยงมันงาม บอน
อืมปลาบ่อนโอ้ อยากมาใส่เบ็ดให้เฮ็ดจั่งใด มื้ออื่นผั้นแม่นวันพระ <laughs> จะอดได้ไหม ปลาหยัง
ปกติ
ปลากระทิงโอ้
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาด่างขึ้นก่อน
ปลดยากแท้ๆเด้อ เบิ่งมันสิบาดมือเด้อ
เดี๋ยวเห็นปะ
เห็นอยู่นั่น
ปกทิ้งกระทิง ตีตัว
ปลาขาวน้อย ตัวนั้นคือตัวใหญ่กว่าหมู่ ถึกแต่หัวติ
พันปลา
เบิ่งมันสิหลุดเด้ออืม
ปลาเจ
ตัวใหญ่กว่าด่างมันสิหลุด
ปลากัน ปลากับขวาง อันนี้มันมันเบิด ดูดบ่ได้ตัวนี้ตายรถมึง
<laughs> มันเป็นจั่งซั้นล่ะปลานี่มันมีอั่น กออยู่หลัง คือกันกับปลาหางเหลือง
ปลาเขาตะติดเด่น
อืมปลาหัวแต่แล่น
แต่ว่ามันแต่ว่าป่าบ่หลาย ตะกี้มันว่าแตะน้ำขึ้นป่า
แม่นปลามันบ่หลายคือแต่กี้ สมัยแต่กี้โอ้ย ใส่ลงไปนี่ ปลดนำบ่ทันพู้นแหล้วคันอั่น
เบิ่งแตะเฮา
คันน้ำ ขึ้นมาจั่งซี้
ติดเบ็ดก็ว่ากินเนาะซุมื้อนี้
หึ ปลาอั่นร้องติเฮ้ย
ครับนี่แหละพี่น้องดัง สามตอนตอนที่เออตอนที่สามสั้นๆตอนที่สามขาดขาด ก็ได้ปลา ปลาเกสองตัวครับผมปลาเกสองตัว แต่ว่าอันนี้ อันนี้ตอนยาว ได้ปลา นี่ครับ ตอนยาว กับได้ปลาห้าตัวหก อันนี้ ด่างน้อยครับสามเส้น สามเส้น แต่ว่าอัน ขาดขนาดครับผมสงสัยป่าใหญ่ต่ำบักขาดคักขาดแน่เลย มันบ่ได้ไทยพี่น้องเบิ่งโอ้ยมันท้องไข่ลงเลยครับ เบิ่งพี่น้อง
มันบ่อึดแนวกินเด้
กระแยงโคครับโตมันงามอีหลีกระแยงโคนี่นี่ตัวน้อยมัน เบิ่งโลดพี่น้องกระแยงโค ครับ เอาไปต้มไปแกงพี่น้องสุดยอดเลยครับแซ่บนี่ ของแซ่บครับ กระทิ่งครับผม เอาครับสำหรับ การอัปเดตน้ำกะน้ำขึ้นเรื่อยๆพี่น้อง ขึ้นก็ประมาณ อ่า
ไม้บรรทัดหนึ่ง
ประมาณใบไม้ทัดหนึ่งพี่น้องขึ้นน้ำขึ้นครับผมทางตรง แล้วก็ปลายามด่างเข้ากันนี่ก็ครับผลงานด่าง สามตอนสี่ตอนนั่นละพี่น้องสี่ตอน
คอรอแค่แหละ
อืมบ่บ่ยาวบ่หลาย แต่ว่าปลาก็บ่บ่หลายคือสุปีครับผมสุปีนี่น้ำขึ้นยังสิได้หลายอยู่ ครับฝากไว้ครับผม ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ครับผม สำหรับมื้อนี้ ครับรอรุ่นอีกคลิปหน้าครับผมไปอัปเดตไปยามดังมื้ออื่นเช้าครับผม ครับสำหรับมื้อนี้ครับสวัสดีครับ